เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้คุณยิ้มให้ตัวเองกันหรือยังคะ ยังไม่สายเกินไปนะคะ ถ้าวันนี้มีงานยุ่งทั้งวันเลย แล้วก็ยังไม่ได้ยิ้มหรือว่าหัวเราะนะคะ ไปหน้ากระจกเลยค่ะ ยิ้มให้ตัวเองสวยๆสักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมาฟังเรื่องดีๆก่อนนอนกัน วันนี้นะคะบทความดีๆแดงนำมาจากหนังสือ Chicken Soup for the Soul นะคะ พลังแห่งชีวิต เรื่องเล่าอบอุ่นหัวใจเติมเชื้อไฟให้ชีวิตค่ะ เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ Read It นะคะ วันนี้จะเป็นบทที่มีชื่อว่ารอยยิ้มค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ยิ้มให้กันและกัน ยิ้มให้ภรรยาของคุณ ยิ้มให้สามีของคุณ ยิ้มให้ลูกๆของคุณ จงยิ้มให้กันและกัน ไม่สำคัญว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร การยิ้มนั้นจะช่วยให้คุณพัฒนาความรักอันยิ่งใหญ่ให้อีกฝ่าย แม่ชีเทเรซา ชาวอเมริกันจำนวนมากคุ้นเคยกับ The Little Prince หนังสือเล่มยอดเยี่ยมของอองตวนเดอแซงเต็กซูเปรี นี่เป็นหนังสือที่มหัศจรรย์และเต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ เป็นทั้งนิทานสำหรับเด็กและเรื่องเล่ากระตุ้นความคิดสำหรับผู้ใหญ่ คนทั่วไปรู้จักงานเขียนนวนิยายและเรื่องสั้นอื่นๆของผู้เขียนท่านนี้น้อยกว่าเล่มนี้มาก แซงเต็กซูเปรีเป็นนักบินรบผู้ต่อสู้กับกองทัพนาซี และถูกปลิดชีพขณะออกปฏิบัติการ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เขาต่อสู้กับเผด็จการฟาสซิสต์ในสงครามกลางเมืองสเปน เขาได้เขียนเรื่องราวน่าประทับใจจากประสบการณ์ดังกล่าวขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ชื่อว่ารอยยิ้ม มันคือเรื่องที่ผมอยากเล่าให้คุณฟังตอนนี้ ยังไม่แน่ชัดว่าเขาตั้งใจให้ผลงานชิ้นนี้เป็นอัตชีวประวัติหรือเป็นนวนิยาย แต่ผมเลือกที่จะเชื่อว่ามันเป็นอย่างแรก เขาเล่าว่าเขาถูกฝ่ายศัตรูจับไปและโยนเข้าห้องขัง จากท่าทีรังเกียจเดียดฉันท์และการปฏิบัติอย่างหยาบคายที่ได้รับจากพวกผู้คุม ทำให้เขามั่นใจว่าตัวเองคงจะถูกประหารชีวิตในวันรุ่งขึ้น ต่อจากนี้ไปผมจะเล่าเรื่องเท่าที่จำได้โดยถ้อยคำของผมเองนะครับ ผมมั่นใจว่าตัวเองจะต้องถูกฆ่าแน่ๆ ผมกระสับกระส่ายและหวาดกลัวสุดขีด ผมคลำกระเป๋าเสื้อกางเกงดูว่ายังมีบุหรี่เหลือไหม หลังจากถูกพวกนั้นค้นตัว ผมเจอข้าวมวนหนึ่ง มือไม้ผมสั่นไปหมด เกือบจะยกบุหรี่ขึ้นมาที่ปากไม่ได้ แต่ผมไม่มีไม้ขีดไฟ พวกนั้นยึดไปหมดแล้ว ผมมองลอดซี่กรงออกไปที่ผู้คุม เขาไม่สบตาผมเลย จะว่าไปแล้วคนเราก็ไม่น่าจะสบตากับศพหรอก ผมตะโกนเรียกเขา มีไฟจุดบุหรี่ไหมครับ ได้โปรดเถอะ เขามองมาที่ผม ยักไหล่ แล้วเดินมาจุดบุหรี่ให้ ขณะที่เขาเข้ามาใกล้และจุดไม้ขีดไฟ ตาของเขาบังเอิญสบเข้ากับตาของผม ตอนนั้นผมยิ้มออกมา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงยิ้ม บางทีอาจเป็นเพราะผมรู้สึกเกรง บางทีอาจเป็นเพราะเมื่อคุณอยู่ใกล้กับคนอื่นมากๆ การอดใจไม่ยิ้มนั้นทำได้ยากเหลือเกิน แต่ไม่ว่าจะยังไง ผมก็ยิ้มออกไปแล้ว ทันใดนั้นเอง ราวกับมีกระแสไฟกระโจนข้ามช่องว่างระหว่างหัวใจของเราทั้งสอง ระหว่างจิตวิญญาณมนุษย์ทั้งสองดวงของเรา ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่รอยยิ้มของผมทะยานผ่านลูกกรงออกไป และกระตุ้นให้เกิดรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขาด้วย เขาจุดบุหรี่ให้ผมเสร็จแล้ว แต่ยังคงยืนอยู่ใกล้ๆ มองตาผมตรงๆ และไม่ยอมหุบยิ้ม ผมก็ยังยิ้มให้เขาต่อ ตอนนี้รับรู้ได้ว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผู้คุม และสายตาที่เขามองผม ดูเหมือนจะเป็นมุมมองใหม่เช่นกัน นายมีลูกหรือเปล่า เขาถามขึ้น มีสิ นี่ไง นี่ไง ผมควักกระเป๋าสตางค์ออกมา ควานหารูปครอบครัวอย่างลนลาน เขาก็เหมือนกัน ดึงรูปลูกๆของตัวเองออกมา และเริ่มคุยให้ฟังเกี่ยวกับแผนและความหวังที่เขามีต่อลูกๆ น้ำตาผมเอ่อท้นเต็มเบ้า ผมบอกเขาว่าผมกลัวจะไม่ได้เห็นหน้าครอบครัวอีก ไม่มีโอกาสได้เห็นลูกๆเติบโต แล้วน้ำตาเขาก็เอ่อขึ้นมาเหมือนกัน ทันใดนั้นเขาก็ไขกุญแจเปิดห้องขัง และพาผมออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อออกจากอาคารแล้วก็ใช้เส้นทางด้านหลัง เดินออกจากเมืองเงียบๆ เขาปล่อยผมที่นั่น ตรงชายขอบเมือง แล้วเดินหันหลังกลับ เข้าเมืองไปโดยไม่ปริปากพูดอะไรเลย รอยยิ้มได้รักษาชีวิตผมไว้ ใช่แล้วครับ รอยยิ้ม สายสัมพันธ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และไม่เสแสร้งระหว่างมนุษย์ ผมเล่าเรื่องนี้ในงานของผม เพราะอยากให้คนเข้าใจว่า ภายใต้เปลือกนอกทั้งหลายที่เราสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ศรี ตำแหน่ง ระดับการศึกษา สถานภาพ และภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นมอง ภายใต้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ยังมีตัวตนสำคัญที่เป็นเนื้อแท้อยู่ ผมไม่กลัวที่จะเรียกมันว่าจิตวิญญาณ ผมเชื่อจริงๆว่าถ้าส่วนนั้นของคุณและส่วนนั้นของผมได้ทำความรู้จักกัน เราจะไม่เป็นศัตรูกัน เราจะไม่มีความเกลียดชัง ความอิจฉา หรือความหวาดกลัวเลย ผมสรุปได้อย่างเศร้าใจว่า เปลือกนอกอื่นๆเหล่านั้นทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นอย่างระมัดระวังตลอดชีวิต คือสิ่งที่กีดกันและแยกเราไม่ให้เชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างแท้จริง เรื่องราวของเซงเต็กซูเปรีกล่าวถึงช่วงเวลามหัศจรรย์ขณะที่จิตวิญญาณสองดวงทำความรู้จักกันและกันนั่นเอง ผมเคยมีช่วงเวลาแบบนั้นไม่กี่ครั้งหรอกครับ การตกหลุมรักใครสักคนก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง และการมองทารกก็ด้วย ทำไมเราจึงยิ้มเมื่อเห็นทารก บางทีอาจเป็นเพราะเรามองเห็นใครสักคนที่ปราศจากเปลือกป้องกันตัวทั้งหลาย ใครสักคนที่เรารู้ว่ามีรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาอย่างแท้จริง และจิตวิญญาณของทารกภายในตัวเราก็ยิ้มอย่างโหยหาเพื่อทักทายทำความรู้จัก ฮานอกแมคคาที หวังว่าบทความนี้จะทำให้ทุกคนมีค่ำคืนที่ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ